สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อพี่น้องรอบดึกรอบมิดไนท์ของวันจันทร์ค่ะพี่น้องค่ะ มัวแต่นอนเว็นอยู่ นอนเตลิดเปิดเปิงค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็ปาเข้าไป 2 ทุ่มประเทศสวีเดนค่ะพี่น้องค่ะ เมืองไทยก็คงจะเป็นประมาณตี 1 ค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยนอนเอกเกลกอะกลากอะรอกอะเรกประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ลืมตื่น ลืมตื่นค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ มาแล้วค่ะ หม่อมแม่สะใจอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็ติดสถานการณ์ของบิ๊กแพรวในกรณีที่อีป้าปากหวาน ป้ามหาภัยนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แหม หม่อมแม่เนี่ยสะใจจริงๆ บิ๊กแพรวจัดให้ไวกว่าจรวดอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็จะมาตอบคำถาม พอดีตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปอ่านคอมเมนต์ในใต้คลิปนั่นน่ะนะคะ พี่น้องขา บอกว่า FC มีการ จริงๆ แล้ว FC เขียนมาก็ไม่ผิดหรอกนะคะพี่น้องขา ด้วยความเคารพแล้วกัน แต่มาดามหน่อยถือว่าได้อ่านแล้วก็ขออนุญาตเอามาขยายอย่างนั้นแล้วกันน่ะนะคะพี่น้องขา FC มีการเขียนคอมเมนต์มาบอกว่าพอกัน เขียนแค่สองคำเนี่ยนะคะพี่น้องขา พอกัน มันก็คงจะเป็นประมาณว่าคำว่าพอกันนี่ก็คงจะที่มาดามหน่อยเคยอธิบายไว้ในคลิปนั้นน่ะนะคะ บอกว่าในการที่มีการมาขุดเอาแบ่งแยกกันดินแดนอะไรแล้ว อีป้ามหาภัยก็ประมาณว่ามาขุดชนิดที่บ่ให้เหลือแม้แต่คืบเดียวน่ะนะคะพี่น้องค่ะ นั่นแหละค่ะเป็นที่มาที่ไปของเพื่อนก็มาเขียนคอมเมนต์บอกว่าพอกัน ก็เลยหยิบยกมาถือว่าเอามาขยาย ถือว่าเอามาขยายแล้วกันน่ะนะคะพี่น้องค่ะ เอาอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ในกรณีที่บิ๊กแพรวเราก็รู้กันน่ะนะคะพี่น้องค่ะ รังวัดมีปัญหารอบแรก แล้วก็พอรอบสองก็คือมีการรังวัดอันแรกเอกชน อันที่สองก็คือของทางหลวงว่างั้นเถอะนะคะพี่น้องขา สุดท้ายก็ลงเอยด้วยดี ในกรณีที่แบ่งแยกดินแดนว่างั้นเถอะ ฉะนั้นก็คือการที่แบ่งแยกดินแดนมันก็ไม่เป็นไร การที่โอเครังวัดออกมาแล้วทำมันก็ไม่เป็นไร ไม่มีใครว่าหรอก แต่แสดงอาการของอีป้าปากร้าย อีป้าปากหวานมหาภัยเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้โซเชียลมีเดียนี่ลุกเป็นไฟอย่างที่ว่า กับการที่เราเป็นผู้ติดตาม เราเป็นผู้ที่ผู้ชมผู้ฟังดีๆอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องขา แต่พอเห็นอาการของป้าปากร้ายปากหวาน ป้ามหาภัย มันก็เลยกลายเป็นโซเชียลมีเดียลุกเป็นไฟอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าใครติดตามในแวดวงของหมอลำอย่างนี้แล้วกันนะ โซเชียลมีเดียนั่นก็เน็ตไอดอลที่ชื่อเสียงโด่งดัง ไม่ว่าจะเป็นน้องบิ๊กน้องแพรวเองนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ มันก็เป็นเรื่องราวต่อมา ก็คือเป็นเรื่องของถือว่าครอบครัวก็ว่าได้ แต่ครอบครัวเนี่ยมันเป็นการที่เครือญาติงกเกินไป มันก็เลยเป็นขี้ปากของชาวบ้าน มันก็เป็นปกติอยู่นะคะพี่น้องค่ะ สะใจหม่อมแม่จริงๆ หลังจากที่มีการแบ่งแยกกันแล้ว พอหลังจากรังวัดวันนี้ ทางฝ่ายนู้น ทางฝ่ายป้าปากหวานอย่างนี้แล้วกันนะคะพี่น้องขา ทางฝ่ายป้าปากหวาน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเนี่ยนะคะ มาดามนะก็เลยให้ฉายาว่าป้าปากหวานดีกว่าป้ามหาภัยอะนะคะ ป้าปากหวานนั่นแหละค่ะพี่น้องขา เพราะว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอมาเห็นตอนรังวัดที่น้องแพรวเอามาตั้งแต่ต้นที่เป็นของเอกชนก็เห็นป้าปากหวานออกฤทธิ์ออกเดช มันก็เลยใช้กับการที่โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเป็นคนละเรื่องกันเลยนะคะ พี่น้องค่ะ มันก็มีการโอเคเรียบร้อยแล้วล่ะ รังวัดเรียบร้อยแล้วกับแบ่งแยกดินแดนกันนั่นนะคะ แล้วคราวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ป้าก็ไม่ธรรมดาอย่างที่ว่างกนี่ประเภทดินเม็ดหนึ่งกับบ่ให้หลุดให้พ้นน่ะนะคะ พี่น้องคะ พอรังวัดออกมาแล้วเขามาชี้จุดจี้จุดแล้วว่าเป็นแบบนี้ของใคร ฝั่งนี้ของใคร ฝั่งนี้ของใคร แล้วก็เอารถแมคโครมาเจาะประเภทริมถนน ริมติดถนนที่เป็นคอนกรีตเลย ถ้าสมมุตินะ สมมุติรังวัดออกมาเผอิญมันไปอยู่ตรงกลางถนนพอดีอะ สมมุติเลยนะคะ พี่น้องคะ เราก็คือสิวัดทุกเส้น ทุกมิลทุกเส้น หลังจากนั้นแล้วกลางถนนแล้วก็สินับฮอดปูนพุ้นละมั้ง เพราะว่าความงกของเขา แต่รังวัดออกมาก็คือทางบิ๊กแพรวเองได้ถนนทั้งถนนอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะ แล้วเพิ่นก็เอาแมคโครมาโจกอย่างที่เราเห็นในภาพอะนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าในคลิปที่แล้วก็ขอโทษขออภัยมาดามหน่อยพูดผิด ก็เป็นช่องของช่างน้อย <laughs> แล้วกันกับพี่น้องค่ะ เพราะว่ามาดามหน่อยฟังเยอะ แล้วก็ลืม ก็ขอโทษขออภัยที่เอ่ยชื่อช่องผิด คือชื่อของช่างน้อยอย่างนี้แล้วกัน ช่างน้อยเนาะ น่าจะเป็นช่างน้อยอะนะคะพี่น้องค่ะ ก็คือไปถ่ายทอดแล้วก็มีการขูดลง ขูดชนิดที่ติดกันเลย โดยที่ไม่เหลือแม้แต่คืบเดียวนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ นั่นก็คือแสดงความงกให้โลกรู้ไงคะ ดังนั้นก็คือกับการที่เป็นแบบนั้น โอเค มาดามหน่อยอธิบายไว้ในคลิปนั้นก็คงจะเป็นประมาณว่าถ้าตัดแบบนั้นแล้ว ถ้าฝั่งแพรวพราวนี่ทำไม่ดีอะไรยังไงอะนะคะ พี่น้องคะ แน่นอนล่ะค่ะ เพราะว่ามันซักจึกลงขนาดนั้น ไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนตกมาน้ำไหลอะไร ดินมันก็ต้องมีการเป๋ไปเป๋มาอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องคะ มีการกัดเซาะเข้าไปตรงที่เป็นพื้นซีเมนต์นั่น มันก็คงจะเป็นมีปัญหากันต่อไปหรือเปล่าอะนะคะ พี่น้องคะ แต่ตรงนั้นมันไม่ใช่ประเด็น เพราะว่าเขาทำไปแล้ว จุดประสงค์ของเขามาดามหน่อยอธิบายไว้ในคลิปที่แล้วแล้วอะนะคะ คิดว่าเขาจะวางหมากไว้ว่าตัดชึกตัดชึกลงริมถนนว่าเขตกูนี่นะ ตัดตรงลงไปแน่นอนดินมันไม่ใช่อย่างอื่น มันไม่ใช่ขนาดหินมันยังกร่อนได้ แต่ดินเนี่ยมันแน่นอนมันก็จะมีการเป๋ไปเป๋มา แล้วก็จะเป็นเรื่องเป็นราวกันอีกหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะ นี่คือเรามองว่าอนาคตมันน่าจะมีปัญหาอยู่ การที่ดินตรงนั้นมันน่าจะมีการดินออกมา น้ำเซาะเข้าไป ดินเข้าดินไปดินมาแล้วไม่ใหญ่แล้วก็สิบ่ได้อันไปซื้ออันเขิงซื้ออันสังกะสีมาสักยึบสักยึบไว้บ่ ย่านขี้ดินอันแล่นมาหาเขา หรืออันย่านน้ำไหลไปหาเขานั่น แม่ใหญ่แล้วงกหลาย แล้วก็สิเป็นแบบนั้นบ่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่คราวนี้มาดามหน่อยที่บอกว่า ถูกใจหม่อมแม่หลายสะใจหม่อมแม่จริงๆนี่แหละค่ะพี่น้องขาในวันเดียวกันก็แพรวพราวจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่แพรวพราวทำฉุกละหุกหรอกค่ะพี่น้องขาตอนที่มีรังวัดรอบแรกที่เขาลงทุนแม้กระทั่งไปจ้างเอกชนมารังวัดเอกชนมาเขาต้องการที่จะไม่ได้บอกว่าจะกินนี้เนื้อที่ใครไม่ว่าจะเอาของใครเขาไม่ได้งกค่ะพี่น้องขาแต่เขาต้องการที่แบ่งเขตให้มันชัดเจนอาจจะมีปัญหาก่อนหน้านั้นเราไม่รู้นะคะแบ่งเขตให้ชัดเจนลงมารังวัดชี้ไปตรงไหนเขาก็ยึดตามตรงนั้นเขาไม่มีปัญหาตั้งแต่ต้นแต่พอหลังจากที่โอเคณตอนนี้รังวัดเสร็จ ป้ามหาภัยเอาแมคโครมาจุดมาขุดเขาก็สั่งมาเขาสั่งมามาดามหน่อยบอกว่าบิ๊กแพลวนี่ไม่ได้ทำแบบฉุกละหุกหรอกเพราะว่าเขาเตรียมการไว้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะคะแต่ ไอ้ที่อีป้าปากหวานเนี่ยเป็นการทำฉุกละหุกนั่นแหละค่ะโอเคมาขุดจึกขุดจึกแต่แพลวนี่ก็คือสั่งแมคโครมาแล้วก็ขุดร่องลงเพื่อที่จะทำให้มันเป็นกิจลักษณะก็คือจะทำสั่งเสาสั่งอิฐดินปูนทรายอะไรยังไงสั่งแมคโครมาขุดเจาะจัดแล้วก็เข้าที่เข้าทางเพื่อที่จะทำรั้วนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีแหละค่ะพี่น้องค่ะไวยังกะติดจรวดเลยอย่างที่ว่าแหละค่ะก็สะใจก็คงจะเป็นประมาณว่าคนที่มันอิจฉาอยู่มาดามหน่อยมองอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะคนที่มันอิจฉาคนอิจฉาตาร้อนคนที่มันมองอะไรยังไงอยู่หินดินเม็ดเดียวมันก็บ่อยากให้ไปหาเขานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือแสดงความงกของป้าปากหวานให้ชาวโลกรู้ไงนะคะมาดามหน่อยจะมองอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะก็สู่นั่นน่ะแม่ถูกใจสะใจหม่อมแม่จริงๆเลยนะคะที่แพรว สั่งแมคโครลงขุดเจาะเป็นร่องเป็นอะไรลงไปแล้วก็แม้กระทั่งสั่งเสาปูนชนิดดีเพื่อที่จะมาทำรั้วนั่นแหละค่ะถือว่าโอเคละค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะเป็นรูปร่างขึ้นมาให้เราชาวโลกเห็นอย่างที่ว่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วคราวนี้ค่ะพี่น้องค่ะขออนุญาตอีกนิดนึงก็คือมีหลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะคนดูเป็นหมื่นนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ขอตัวขออภัยค่ะพี่น้องค่ะพอหลังจากที่ลงคลิปแล้วคนก็ดูเป็นหมื่นนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็มี FC มาคอมเมนต์อันนี้ก็ด้วยความเคารพไม่ได้เอามาติเตือนนะพี่น้องนะเพียงแต่ว่ามาดามหน่อยได้อ่านแล้วคำว่าเขาคอมเมนต์บอกว่าพอกันไม่ต้องรู้หรอกเพราะว่าเป็นใครอะไรอย่างไรนะคะพี่น้องคะเราไม่ได้ไปว่าตำหนิเขาคนที่เขียนมาแต่มาดามหน่อยอ่านแล้วมาดามหน่อยอยากเอามาอธิบายคำว่าพอกันเนี่ยมันมีความหมายมันมีความหมายถ้าให้ความหมายที่มาดามหน่อยตีเนี่ยเป็นความหมายที่ไม่ดีอย่างนี้แล้วกันนะคะพี่น้องคะว่าพอกันนี่ก็หมายถึงว่าคนนั้นก็ไม่โคมาขุดมาเจาะนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะแบ่งแยกดินแดนเพื่อที่จะดินของกูของกูถึงนี่นะเขตแดนของกูถึงนี่นะประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็แพรวพาก็สั่งแมคโครลงมาแล้วก็สั่งนี่ลงมา สั่งเขาเรียกอะไรเสาปูนอะไรเพื่อที่จะมาทำรั้วให้มันเป็น เขตเป็นแดนชัดเจนการที่เขาทำแบบนั้นเขามีการวางแผนไปตั้งแต่ที่เขา จ้างรังวัดของเอกชนมาแล้วนะคะ มาดามหน่อยก็เลยหยิบยกไอ้คำที่คอมเมนต์ของ FC ที่เคารพเนี่ยเคารพนะพี่น้องนะไม่ได้บอกว่าเอามาประจานนะ เพียงแต่ว่าต้องการเอามาอธิบายคำว่าพอกันเขาคงจะหมายถึงอย่างนั้นว่าพอๆกันนั่นแหละ ทางบิ๊กแพรก็คงจะเป็นแบบนี้เอาแมคโครมานู่นนี่มันก็ใส่กัน หรือไม่ก็ทางป้าปากหวานก็คงเอาแมคโครมาทำนู่นนี่ขอสุดท้ายสองคนนี้ก็คือสองฝ่ายนี้ก็พอๆกันประมาณนั้นมาดามหน่อยอยากอธิบายอย่างนี้ค่ะพี่น้องขา อธิบายไปถึงคนที่เขียนคอมเมนต์ด้วยแล้วกันคิดว่าคงอยากเข้ามาฟัง เพราะว่ามาดามหน่อยไม่ได้ตอบโต้ตรงนั้นอยากเอามาอธิบายบนเวทีนี่แล้วกันนะคะพี่น้องค่ะมันพูดได้สว่างไสวดีกว่า ชัดเจนดีกว่านะคะ คือคำว่าพอกันเนี่ยมาดามหน่อยบอกว่าอาจจะเข้าใจผิดคือเราเองไม่ได้ถ้าจะพูดตามจริงเราดูเราก็ไม่ได้บอกว่าจะเข้าข้างใครอะไรยังไงหรอกค่ะพี่น้องขาความถูกต้องก็คือความถูกต้องไง อย่างเช่นมาดามหน่อยมองเนี่ยก็คือ ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งอะรังวัดเข้ามาสองละในเมื่อรังวัดแล้วคนที่ อย่างตอนแรกอะแพรวพราวเขาต้องการที่จะเอารังวัดถ้าเอาทางราชการทางหลวงของรังวัดมันก็จะใช้เวลานานเอาง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะหลายเดือนก่อนหน้านั้นก็มีการจ้างรังวัดโดยเสียเงินเอง เอารังวัดของเอกชนมาเพื่อที่จะหนึ่งละแบ่งแยกดินแดนให้มันชัดเจนเขาจะได้ทำรั้วเขาก็บอกตั้งแต่ต้นมันเป็นเพราะว่าเราฟังในคลิปตอนนั้นก็เหมือนกับว่าก่อนหน้านั้นมันก็น่าจะมีปัญหากันว่าถนนเส้นนี้พอให้ใช้ร่วมกัน แล้วอีทางป้าก็มีคนแพรวพราวก็มีญาติพี่น้องเยอะก็มีคนมีลูกทีมลูกวงเอารถไปจอดแล้วก็จะไปโดนดงโดนแดดเขาก็ไปจอดร่มจอดอะไร แล้วก็จะเหมือนกับว่าจะมีปัญหากับป้าปากหวานนี่ไงนั่นคือเรื่องมันน่าจะมีก่อนหน้านั้นแหละ มันก็เลยเป็นเหตุที่แพรวเองยอมลงทุนเพื่อที่จะอันนี้คือเราดูตามเหตุการณ์ ไม่ได้บอกว่าไปเข้าข้างใครนะพี่น้องนะเราดูตามเหตุการณ์จริง ก็คือไปจ้างรังวัดเอกชนมาเพื่อที่จะโอเค ให้เขามาชี้เถอะพูดง่ายๆถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะเป็นว่าในเมื่อมันมีปัญหากระย้อมกระแย้มนู่นนี่นั่น ก็ไม่อยากจะให้มีปัญหาต่อไปก็จะพยายามที่จะทำให้อะไรมันชัดเจนขึ้น นั่นก็เป็นที่มาที่ไปเขาไปจ้างรังวัดของเอกชนมาเพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าโอเค เขตกูถึงนี่เขตมึงถึงนั่นประมาณนั่นแหละแล้วเขาจะทำการรั้วทำการล้อมรั้วให้เป็นเขตให้เป็นหลักเป็นฐานเป็นชัดเป็นเจนขึ้น ว่าที่ของใครของใครประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือที่มาที่ไปจุดประสงค์แพรวๆเป็นแบบนั้นสำหรับคนที่เขียนว่าพอกันนะคะ แล้วเขาก็ไปจ้างรังวัดเอกชนมา พอรังวัดเอกชนมาก็เอามีปัญหากับป้ามหาภัย ป้าปากหวานไงโอเค ก็ป้าปากหวานก็พูดอยู่ในคลิปบอกว่า ฉันเป็นคนไปจองคิวของอัน รังวัดทางของหลวงพูดง่ายๆนะมาดามเราก็ใช้คำไม่ถูกไปเอาของหลวงมาไม่ใช่เอกชนฉะนั้นก็คือณเดือนเมษาเขาจะมาก็เดือนเมษาก็คือหมายถึงว่ารังวัดครั้งที่สองก็เป็นของเขานั่นแหละที่โอเคทางหลวง ที่รับผิดชอบทางกรมที่ดินอย่างนั้นแล้วกันนะพี่น้องนะก็เข้ามาวัดก็เป็นที่มาที่ไปโอเคมันก็คือได้ถนนแล้วก็เป็นที่ชัดเจนไม่มีโอกาสเถียงเลยอย่างที่ว่า อย่างน้องบิ๊กก็มีการพูดบอกว่าการรังวัดครั้งที่หนึ่งที่เป็นเอกชนก็ไปชี้เขตแดนไว้แบบนี้แต่โอเคในเมื่อเขาต้องการที่จะพิสูจน์ความจริงว่ารออีกของครั้งที่สองพอครั้งที่สองมาก็ แตกต่างกันไม่เท่าไหร่อย่างที่ว่านะคะพี่น้องคะก็คือได้ถนนมานั่นก็คือเป็นสิ่งที่โอเคเขาตัดสินใจเขาบ่งบอกชี้ให้เห็นแล้วว่าโอเคมันเป็นแบบนี้แบบนี้มันก็เป็นประมาณนั้นเองมันเป็นที่มาที่ไปของก็คือแพรวพราวเองตั้งแต่แรกเขาไม่มีที่จะบอกว่าจะไปเอาใครเอาใครเอาของใครเพียงแต่ว่าแพรวพราวก็พูดออกมาในสื่อเหมือนกันไม่ต้องการที่จะเอาของใครเพียงแต่ต้องการที่ทำให้เป็นกิจลักษณะเป็นเขตเป็นแดนที่ชัดเจนเป็นของใครของใครถ้าเขาบอกมาเขา ทำสัญลักษณ์มาทำเสามาก็ถือว่าโอเคตามนั้นนั่นคือสิ่งที่จุดประสงค์ของแพรวพราวเป็นอย่างนั้นซึ่งเราไม่ได้บอกว่าเราจะไปเข้าข้างอะไรยังไงผิดคือผิดถูกคือถูกไงครับพี่น้องค่ะขณะเดียวกันก็คือโอเคครั้งที่สองก็ยอมแล้วว่าโอเคตามที่ป้าปากหวานบอกว่านัดกับทางหลวงมาทำแล้วโอเคก็เป็นตามนั้นก็เป็นไปตามนั้นก็ปกติถ้าจะบอกว่าพอกันก็ไม่ได้แล้วที่สำคัญคำว่าพอกันถ้าจะมองในด้านของป้าปากหวานก็มันจะไปขุดเอาอะไรนักหนาถนนไม่อยู่ตรงนั้นถ้าถนนเป็นของเขาแล้วเขาเองก็ยังยืนยันอย่างแพรวเองก็ยังยืนยันว่าจะทำรั้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีโอเคมึงทำรั้วกูไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยเอาง่ายๆนี่ถ้าพูดแบบเรานะพี่น้องนะก็แบ่งกันเรียบร้อยโอเค GPS ของไอ้รังวัดเขาบอกมาว่าถึงนี่ถึงนี่อะไรยังไงถ้าเป็นมาดามหน่อยเป็นอีป้าปากหวานนะงกก็งกนี่แหละแต่อีป้าปากหวานก็ยิ่งงกมากกว่าถ้าเป็นมาดามหน่อยก็จะบอกว่าเออกูก็ไม่เสียเงินสักบาทก็ให้มึงทำรั้วไปโอเครู้แล้วว่าเป็นแนวเขตแนวกั้นตรงนั้นกูก็อาศัยรั้วมึงก็คือแบ่งแยกดินแดนไปก็คือแค่นั้นเองดินมันก็เล่ออกมานิดเดียวจากถนนคอนกรีตนะคะพี่น้องคะมันก็เป็นปกติคือการเราที่จะสร้างถนนมันก็ต้องมีพื้นดินแล้วก็ต้องเล่ออกมานิดนึงแต่ไปขุดซะตรงดิ่งตรงดิ่งขนาดนั้นนั่นก็เป็นสิ่งที่โชว์ให้ชาวโลกเห็นแล้วความงกบรรลือโลกไงความงกบรรลือโลกเราก็เห็นแล้วไงครับพี่น้องคะแล้วที่สำคัญก็คือ มาขุดเจาะให้มันตรงดิ่ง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 ลงไปนั่นน่ะมันก็เลยเหมือนกับว่ามันเป็นการที่แสดงให้คนอื่นเห็นแล้วไงว่าตัวเองนี่งกขนาดไหนไงคะพี่น้องคะนั่นคือที่มาที่ไปล่ะค่ะพี่น้องที่มาดามหน่อยมองว่าเอ๊ะมันจะเป็นแบบนี้แล้วคราวนี้ FC ที่มาคอมเมนต์มาดามหน่อยว่าอาจจะมองผิดหรืออาจจะไม่ได้ติดตามตั้งแต่ต้นมันก็เลยทำให้ FC ผู้นี้ด้วยความเคารพนะไม่ได้ว่าผิดนะพี่น้องนะความคิดเห็นอะไรยังไงการดูข่าวการฟังข่าวบางครั้งอาจจะเป็นอินกับฝั่งนู้นไปหรือว่าอาจจะมาด่ามาดามหน่อยว่าอินกับฝั่งนี้ไปหรือเปล่าอะไรยังไงมึงก็พูดแต่เข้าข้างฝั่งนี้ สุดท้ายยังไงกูก็ความคิดว่าพอกันอาจจะคิดแบบนั้นหรือเปล่าเราก็เคารพในการ ที่ความคิดไม่เหมือนกันนะคะพี่น้องคะ คิดแตกต่างกันได้ เราไม่ว่า แต่เราอยากอธิบายแค่นั้นเอง คำว่าพอกันเนี่ย มาดามหน่อยบอกว่ามันจะใช้ไม่ได้ มันจะใช้ไม่ได้เพราะว่าอะไร จุดประสงค์ของแพรวพราวเขาต้องการที่จะ มาดามหน่อยมองว่าเขามีปัญหากันก่อนหน้านั้น เพราะในคลิปก็มีอยู่ทำนองที่บอกว่ามีปัญหากันว่ามีการมีรถทางแพรวพราว มีทีมงาน มีลูกวงอะไรพวกนี้ แล้วมีคนเข้าออกอะไรยังไง แล้วอีป้าก็ไม่พอใจประมาณ อาจจะมีฟงมีฝุ่น อาจจะมีนู่นมีนี่ใบไม้ปลิวประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขา ก็จะมีการพูดหรือไม่ก็พูดประชดประชันคนที่มาจอดรถอยู่ ฉะนั้นแพรวพราวเขาคิดถูกกับการที่โอเค ไหนๆก็แบ่งแยกดินแดนกันแล้ว ก็เอารังวัดมาตั้งเขตให้มันตั้งเสาให้มันเรียบร้อย เพื่อเป็นการบ่งชี้ว่าของใครของใครถึงไหน หลังจากนั้นแล้วเขาจะทำรั้ว มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าเราบอกว่ากับการที่มีปัญหา ณ วันนี้ คนนั้นก็เอาแมคโครมา คนนี้ก็เอาแมคโครมา ต่างคนต่างดัน มันพอกัน มาดามหน่อยว่าใช้คำนี้มันไม่ถูกกันนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าตามความเป็นจริง ถ้าพูดตามจริงแล้ว ไหนๆแพรวพราวมันจะทำรั้วอยู่แล้วไง ถ้าจะพูดตามจริง มันจะทำรั้วอยู่แล้ว กูเป็นอีป้านี่กูก็ต้องรอ สมน้ำหน้ามึง มึงเสียเงินทำรั้ว กูก็นั่งอยู่เฉยๆ คันแทนามันก็แค่ตรงดินเป๋ออกมานิดเดียวเอง ถ้าคุณไม่มีอะไรในใจเลยนะคะพี่น้องคะ นี่คือสิ่งที่อยากอธิบายคำว่า FC ที่เขียนคอมเมนต์ว่าพอกันนะ มาดามหน่อยว่าใช้คำนี้ไม่ถูก คำว่าพอกันน่ะนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าหนึ่งละเราก็อธิบายชัดเจนว่าแพรวพราวเขาต้องการที่จะทำให้เป็นแนวเป็นเขตเป็นกั้นให้มันนี่ เพราะว่ามันเคยมีปัญหากันก่อนหน้านั้น ฉะนั้นก็คือเขาต้องการตัดปัญหา ทำไมเขาต้องลงทุนไปจ้างรังวัดของเอกชนมาประมาณนั้นน่ะนะคะ แต่ถ้า FC ที่จะมาคอมเมนต์บอกว่าพอกันนั่นแหละประมาณนั้นน่ะ ก็คืออาจจะเป็นประมาณว่าขิงก็ราข่าก็แรง ผู้นั้นก็คงจก คนนี้คงจก แต่อีป้าคนที่จกจกก่อนเนี่ย อีป้าที่เอาแมคโครมาจกจกก่อนนี้น่ะ มันทำถูกแล้วเหรอ อันนั้นมันก็งกเกินไปไง ถ้าจะบอกว่าพอกันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าตั้งแต่ต้นแพรวพราวมันไม่ได้บอกว่างก เพียงแต่ว่ามันเคยมีปัญหา มันมีปัญหากันบ่อยๆกับคนที่เข้าออกในถนนนั้น ฉะนั้นก็คือโอเค รังวัดมาบอกกูเถอะว่าแดนกูถึงไหน แล้วกูจะกั้นให้ แล้วกูจะอยากขยายถนน เพื่อที่จะให้กูใช้บริการของกูเองประมาณ มันก็คิดถูกแล้วไง ถ้าจะพูดตามจริงอะนะคะพี่น้องคะ อันนี้ก็เรียนด้วยความเคารพที่ FC เขียนมาบอกว่าพอกัน มาดามหน่อยก็เลยเอาขยายให้ฟังอะนะคะพี่น้องคะ โอเค พอหอมปากหอมคอจะปาเข้าไป 20 ชั่วโมง ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ะนะคะพี่น้องคะ มาดามหน่อยยังยืนยันว่าก็ไม่ได้บอกว่าโอ้โหยหูดับตับไหม้ในเรื่องนี้นะ เพียงแต่ว่ากับการที่เราเห็นความถูกต้องก็คือความถูกต้องอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วมีพี่น้องประชาชนเห็นด้วยเยอะแยะมากมาย เราก็ยิ่งชอบล่ะค่ะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ